สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ เราสั่งอุกกาบาตนะครับ วันที่สั่งคือวันศุกร์นะครับ แต่วันนี้คือวันจันทร์ เราได้ของวันนี้ เราสั่งของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก เวลาที่ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็ยกกล่องออกมาเนี่ย จะอยู่เวลายกกล่องก็คือ pick up นะครับ เวลาบ่ายโมง สิบสาม นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที ก็คือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเจ็ด นะครับ นั่นคือชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็ยกกล่องออกมา พอยกกล่องออกมาปั๊บเงินมันจะออกแล้ว เขาก็คิดเงินแล้วก็ปริ้นใบเลย จากนั้นพอส่งมาเสร็จมันมาถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกหก เวลาบ่ายสามโมงสิบสองนาที ซึ่งใช้เวลาวันศุกร์ส่งเสาร์อาทิตย์ สอง วันวันจันทร์มาถึงแล้วนะครับ อ่า วันจันทร์คือวันที่สาม ของมาถึงวันที่ส่งวันศุกร์ใช่ไหม อ่า ก็นับหนึ่งวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์วันที่สี่มาถึงนะครับ ทีนี้เราจะแกะให้ดูอุกกาบาตเป็นชนิดที่เรียกว่า เอ่อ เป็นอุกกาบาตผิวกระดาษทรายนะครับ อุกกาบาตผิวกระดาษทราย ซึ่งเนี่ยครับ กล่องจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ จะมีการเจาะดูว่าเอ๊ะอะไรหนักๆนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม ปกติมันไม่มีทางฉีกนะครับ คือขนส่งจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ มันเป็นธรรมดานะครับ เขาอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร อุ๊ย อ่า โอ้โห เปิดแน่นหน่อยเนาะ อ่ะ ทีนี้มีเศษดินทรายอะไรเยอะๆไปหมดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไม้กวาดมากวาด แต่ตอนนี้เราจะให้ดูความสวยนะครับ ความสวยของอุกกาบาตที่เรียกว่าเป็นผิวกระดาษทรายตามเมืองนอกเลยนะ ให้เพื่อนๆพิมพ์ YouTube ว่า Meteorite อุกกาบาต แล้วก็คลับ ก็คือ M E T E O R I T E Meteorite อุกกาบาต แล้วก็ C L U B Club ก็คือชมรม พิมพ์มาเลยครับ พิมพ์ปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นอุกกาบาตผิวแบบนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งผิวเขาจะดำไหมนะครับ เป็นประกายนะครับ โอ้ แล้วก็นี่มีเส้นเปลวไฟด้วย เดี๋ยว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  อ่ะ โอเค นะครับ ก็จะ จะมีผิวแบบเป็นกระดาษทราย เขาบอกแม่เหล็กดูดจริงไหม อ๋อดูดดูดใช่ครับใช่ โอเคแม่เหล็กดูดนะครับก้อนนี้ ผ่าน โอเค ทีนี้ มีเป็นแบบว่า ว้าว ดูดด้วยเปล่าป้าเหรอ ไม่น่าดูดนะแบบเนี้ย อ่ะผิวกระดาษทราย อ่ะจัดไปโอ้ว้าว นี่มันอุกกาบาตผิวผสมนี่ครับ เป็น ผิวกระดาษทรายผสมกับ แร่ไอตัวที่เป็นระยิบระยับนะครับ ก็แปลกดีอ่ะเราจะมาตรงนี้หน่อย อ่าเห็นไหมผิวกระดาษทรายเหมือนกันนะครับไม่แดงแต่ว่าไม่ดูดนี่คือชนิดหิน เนี่ยเราจะแบ่งง่ายๆเลยนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เอาเศษตอกลงในนี้ก่อน นี่เศษตอกลงนี้ นี่ เอาเศษตอกลงในนี้อันนี้ดูดไหม ไม่ดูดนะครับชิ้นนี้ ชิ้นนี้ไม่ดูดนะครับ มาเรามาไปกันไวๆเลย ก้อนนี้ก็ ออกสีแดงๆนะครับ มีการเผาไหม้ ที่ชัดเจนนะครับ ก็เราจะมาดูว่าเขาจะดูดไหม โอ้โห my god ผิวแดงแบบนี้นะครับ โอเค อ่ะผมกดนี่ก่อน ดูดีนะ ดูด ดูด เนี่ยส่วนที่ไหม้จะดูดแรง โอ้โหดูดแรง ดูดแรง ดูดแรงหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังเนาะเนี่ย มีคราบ